ช่วงนี้นะคะ ช่วง Zoom Fund Flow ค่ะ ร่วมพูดคุยกับทางคุณปิติภัทร เจริญสุขนะคะ Investment Consultant Manager ของ เอส ซี บี ซี ไอ โอ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ คุณแชมป์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเมย์ครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยกันในช่วง Zoom Fund Flow นะคะ
ครับ
ในช่วงวีคที่ผ่านมาเราเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะคะ มีคีย์อะไรบางอย่างที่ทำให้ Flow ของสถาบันมีการเปลี่ยนทิศไหมคะ
อืมก็เอ่อ ผมอาจจะขออนุญาตพูดในแง่ของ global fund flow ก่อนแล้วกันนะครับเป็นภาพรวมของของตลาดในภาพรวมผมคิดว่าอ่าปัจจัยสำคัญน่ะมันเกิดจากอ่าในช่วงประมาณสักกลางเดือนกันยายน
ค่ะ อ่า กลางกันยาค่ะ
อ่าคีย์สำคัญเลยคือการที่เฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยค่อนข้างชัดเจน
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ส่งสัญญาณแบบลดเรียกว่าปีนี้ลดมากกว่าที่ตลาดคาดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่า global fund flow เนี่ยอ่า ถ้าเราดูชาร์ตทางด้านซ้ายข้างบนนะฮะก็ถ้าไล่จากซ้ายไปขวาจะเห็นเป็นไทม์ไลน์ของมันเลยว่าก่อนหน้าที่เฟดจะประชุมอาทิตย์ก่อนนั้นเนี่ยมี flow เริ่มขายหุ้น สหรัฐเนาะ
อืม
แล้วก็พอหลังจากที่เฟดประกาศเนี่ยเราออกมาเรียกว่าโดยกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยตลาดก็ซื้อกลับทันทีแล้วก็
ค่ะ
flow เนี่ยเข้าในเรียกว่าทุกทรัพย์สินเนาะทั้งตลาดหุ้นทั้งตราสารหนี้แล้วก็ money market เนี่ยต่อเนื่อง
อืม
มาในระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ที่ผ่านมานะก็ผมคิดว่ามันก็คือเป็นเป็น key change ของตลาด
อืม
ภาพตลาดการเงินทั่วโลกนะว่า เฟดเนี่ยเขาพร้อมที่จะ ลดดอกเบี้ยมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้สินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยตอบสนองในในด้านของเชิงบวกมากขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
อ่ะ โอเค Key Change เราเห็นแล้วนะคะ ในช่วงกลางเดือนกันยาที่ผ่านมาแล้วนะคะ พุธนี้จะเป็น
ครับ
Key Change สำคัญหรือไม่ คุณ คุณแชมป์ในการประชุมกนง.ครั้งแรกของคุณวิทัยด้วยนะคะ
อ่าใช่ อันนี้ก็ ผมคิดว่าตอนนี้ตลาดเนี่ย
อืม
ห้าสิบห้าสิบ ไม่ได้มี consensus แบบไปไปทางด้านใดด้านหนึ่งชัดเจนเหมือนรอบก่อนๆนะฮะก็จากที่สำรวจสำรวจดูเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็หลายๆแบงก์ก็บอกว่าน่าจะคง
อืมอืม
แล้วแล้วไปลดช่วงเดือนธันวาคม
ค่ะ
หลายๆแบงก์หรือหลายๆหลายๆโบรกเกอร์เนี่ยก็อาจจะบอกว่าลดเลยทันทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เสียงยังค่อนข้างแตกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มี consensus ชัดเจนนะแต่ก็
อืม
สำหรับ เอส ซี บี เองเนาะศูนย์วิจัยเศรษฐกิจ เอส ซี บี อี ไอ ซี เนี่ยมองว่า วันที่แปดเนี่ยจะคงดอกเบี้ยแล้วก็ไปลด
อืม
ในช่วงเดือนธันวาคม
อืม
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเป็นมุมมองของทาง เอส ซี บี นะครับก็ ซึ่งตลาดตอนนี้ผมคิดว่าดูจากทิศทาง Fund Flow ในตลาดตราสารหนี้เองหรือ movement ของ bond yield บ้านเราเองในช่วงประมาณสักประมาณครึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็ดูเป็นโหมด wait and see เหมือนกัน
อืม
ก็คือมันก็มีความไม่แน่นอนเพราะว่าเราก็ลดมาเยอะเนาะประมาณสี่ครั้ง
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาทีนี้ก็ ต้องบอกต้องบอกว่า policy space เนี่ยเราค่อนข้างเหลือไม่ไม่เยอะมากแล้ว นักเศรษฐศาสตร์หลายๆท่านเนี่ยก็มองว่าอาจจะควรจะเก็บ policy space ไว้สำหรับปีหน้าบ้างสักหน่อยเนาะเพราะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยดูปัจจัย ลบมันอาจจะมากขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลายๆ house เนี่ยก็อาจจะจะมองว่าโอเค อาจจะ delay ไว้สักนิดนึงไปช่วงเดือนธันวาคมเพื่อจะเก็บไว้สำหรับปีหน้าด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็จะเห็นทิศทาง
อืมๆ ค่ะ
fund flow ในตลาดตราสารหนี้ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้มีทิศทางชัดเจนต่างชาติเนี่ยมีทั้งซื้อและขายสลับกัน
อืม ค่ะ
โดยที่ปริมาณไม่ได้สูงมาก
อืม
นะฮะ
ค่ะ อ่ะ ก็เลย มองว่าซื้อและขายเป็นอีกคีย์หนึ่งละกันนะคะ ที่ทำให้เราเห็นว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะเท่าไหร่ เหมือนเขาก็ wait and see เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นนักลงทุนแบบต่างชาตินะคะ
ใช่ทุกคน ครับ
สถาบันบ้านเราล่ะคะคุณแชมป์
ใช่นักลงทุนต่างชาติ สถาบันบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ Fund Flow ซะส่วนใหญ่
อืมอืม
ในในในตลาดกองทุนเนี่ยช่วงนี้ อาจจะเริ่มเห็น นักลงทุนเนี่ยเริ่มทยอยถอนเงินออกจากตราสารหนี้บ้าง
อ่า
ผมคิดว่ามันมันเป็นมีมีสองส่วนหลักนะฮะก็คือหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มุมมองตลาดหุ้นบ้านเราดีขึ้น
อืมอืม
ในช่วงที่ผ่านมา พอได้รัฐบาลใหม่เนี่ยก็ คนเนี่ยให้ความหวังเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
เนาะก็คนเนี่ยอาจจะขายสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างอย่างตราสารหนี้เนี่ยไปลงตลาดหุ้นมากขึ้น
อืม
นะแล้วก็ปัจจัยที่สองเนี่ยก็ พอทิศทางเฟดลดดอกเบี้ยมากขึ้นเนี่ย ผลตอบแทนที่เรามองไปข้างหน้าเนี่ยดูแล้วตราสารหนี้ต่างประเทศดูจะได้เปรียบกว่าตราสารหนี้ไทย นะเพราะ
อืม
ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยในประเทศไทยมันอยู่แค่ประมาณหนึ่งกว่าๆเท่านั้นเองในขณะที่
ค่ะ
อย่าง Fed Fund Rate เนี่ยก็ยังอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสองห้า เนาะ
อืม
อัตราดอกเบี้ยต่างประเทศอยู่สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย room ที่ เฟดเขาจะลดดอกเบี้ยได้เนี่ยมันมันสูงกว่าประเทศไทยเพราะงั้นเกณฑ์บนตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยถ้าเรามองในภาพรวมๆแล้วเนี่ยมันดูจะมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มี
ค่ะ
นักลงทุนส่วนหนึ่งก็ขยับออกจากตราสารหนี้ในประเทศไป Search for Yield ในใน
อืม
ตลาดตราสารหนี้ต่างประเทศในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเราเคยเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญมาคุยในช่วงนี้นะคะ ว่าตราสารหนี้ต่างประเทศเองเนี่ย โอ้โห ภาพใน
ครับ
อ่า ระยะ ยาวนะ สามสิบ ปี ระยะกลาง แล้วก็ระยะสั้นนะคะ
ครับ
คือถ้าเราแบ่งเป็นพอชั่น
ครับ
สาม ระยะเวลาแบบนี้เนี่ย นักลงทุนเองรู้สึกว่าเราจะไปที่ duration ไหนเป็นพิเศษ เพราะอะไรด้วยคะ
อืม
สำหรับการที่ move จากตราสารหนี้เราเพื่อไปตราสารหนี้ Search for Yield ในต่างประเทศนะคะ
โอเคผมว่าคีย์หลักๆเนี่ยนักลงทุนตอนนี้ ค่อนข้างจะมั่นใจใน ตราสารที่อายุไม่ยาวมาก
อืม
เนาะยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ห้า ปีลงมา
อืม ๆ
นะฮะก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เฟดลดดอกเบี้ยครั้งนี้
ค่ะ
เป็น cycle ที่เรียกว่าการ preemptive cut คือเขาไม่จำเป็นต้องลด แต่ว่าลดไว้ก่อนเพื่อจะไม่ให้เศรษฐกิจมันชะลอตัว
อืมๆ อืม
นะมันจะมีการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันจะถ้าถ้าเราแบ่งแยกได้ดูจากประวัติศาสตร์มันจะมีอยู่เรียกว่าสองกรณี
ค่ะ
ก็คือกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันมันมันเข้าสู่อ่าเรียกว่า recession ไปแล้วแล้วเขาลดดอกเบี้ย
ค่ะ อา
อ่ะอันเนี้ยถ้าลดดอกเบี้ยในกรณีเนี้ยเราตราสารหนี้ระยะยาวอย่างแบบสิบปีขึ้นไปเนี่ยจะให้ผลตอบแทนดีมาก
อืม
นะก็จะ bond yield ก็จะลงในลักษณะที่รวดเร็วนะแต่ในลักษณะกรณีอย่างเช่นที่เขาลดมาในช่วงเนี้ยมันเป็นลดกรณีที่เศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้แย่นะลดแบบการป้องกันเพราะว่าอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณเศรษฐกิจในแง่ของตลาดแรงงานเนี่ยเริ่มอ่อนแอลงนะเพราะฉะนั้นในเฟดก็คิดว่าปรับดอกเบี้ยให้มันเรียกว่าเป็น
อืม
mid cycle adjustment นะคำที่เขาใช้ก็คือเป็นการปรับชั่วคราวในในแง่ของซีรีส์ของของนโยบายการเงินของเขานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลดเนี่ยมันจะลดแบบไม่ได้
อืมๆ อือ ๆ อืม ค่ะ
aggressive มาก
อืม
นะมันก็คงลดแหละแต่ลดไม่ได้ aggressive เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าผลก็คือพันธบัตรรัฐบาลอายุสั้นๆซึ่งมันเกาะกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันจะลงตามแหละ
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะดีเนาะนักลงทุนที่ลงในตราสารหนี้พวกเนี้ยก็จะได้ทั้ง yield แล้วก็ capital gain
อืม
เนาะแต่การลดแบบนี้บนภาวะเศรษฐกิจที่มันยัง
อืม
ค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนพอสมควรเนี่ยมันจะทำให้เงินเฟ้ออาจจะไม่ลง
อาๆ อืม
เนาะเพราะพอเงินเฟ้อไม่ลงเนี่ยตราสารหนี้ระยะยาว yield bond yield ระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับตัวลงมาก
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นักลงทุน move เงินไปเองก็ตามเนี่ยเขาจะยังเน้นไปในแง่ของพันธบัตรรัฐบาลที่อายุไม่เกินห้าปี
ค่ะ อืม
ครับ
โอเค อะ เคลียร์เลยนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ของการลดดอกเบี้ยของเฟดมีผลเหมือนกันกับการที่นักลงทุนนะคะ อันนี้หมายถึงแบบ
ครับ
ทั้งแบบใหญ่แล้วก็ย่อยอย่างเราเองนะคะ ในการ move นะคะ ไปที่ตราสารหนี้นะคะ ในระยะ ห้า ปีลงมานะคะ โอเคค่ะ ถ้าเรามาคุยกันในแง่ของสินทรัพย์เสี่ยงกันบ้างนะคะ
อืม
เรายังคงตามเกี่ยวกับ
ครับ
movement ของ equity ในฝั่ง ดี เอ็ม นะคะ แต่ในฝั่งของ
ครับ
อี เอ็มเนี่ยก็ถือว่าพอจะมี
ครับ
room บ้างไหม หรือพอจะมี potential บ้างไหมคะ กับการ
อืม
โอกาสในการไปต่อของเขานะคะ
ครับ ก็อ่าอาจจะย้อนกลับไปดูในแง่ของ Fund Flow ใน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 ภาพที่ผ่านมาเหมือนกัน
ค่ะ
ในช่วงที่เฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะมีสินทรัพย์ที่ได้รับเรียกว่า positive effect ตรงๆเลยอยู่สามอย่าง
อืมๆ อืมๆ
นะหลักๆเลยคีย์ที่หนึ่งก็คือตราสารหนี้เนี่ยได้รับผลบวกแน่นอนเพราะ yield ลงเนาะมูลค่ามากขึ้นอันดับสอง
ค่ะ
คือทองคำ
อืม
เนาะพอดอกเบี้ยลดลงเนี่ยมูลค่าทองคำมันก็คนเนี่ยมองว่ามันมันมีมูลค่ามากขึ้น
ค่ะ
อันดับที่สามก็คือกลุ่ม emerging market
อืม
นะฮะก็จากภาพที่ได้เห็นเลยก็คือ Fund Flow เนี่ยก็ไหลเข้ามาในตลาด emerging market เนี่ยเป็นเรียกว่ามีนัยยะสำคัญเหมือนกันนะก็ถ้าเราดูด้านภาพด้านขวาบนเนี่ยจะเห็นว่าในช่วงระยะเวลาที่ตั้งแต่เฟดลดดอกเบี้ยกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
Fund Flow เนี่ยไหลเข้าตลาด emerging market ตลอดนะโดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนนะอันนี้ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างเปลี่ยนเหมือนกันเนาะก็แต่ว่าจีนเนี่ยต้องบอกว่าเขามี
อืม
specific factor ของตัวเขาเองเหมือนกันเพราะว่าอันนี้เขามีกลุ่ม
ค่ะ
tech เนาะก็
อ๋อ
ช่วงนี้ใครก็ตามที่ตลาดหุ้นไหนก็ตามที่มีเรียกว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็มักจะได้เป็นจุดสนใจของนักลงทุน Fund Flow เนี่ยก็จะจะไหลเข้ามาเป็นพิเศษนะฮะ
อืม
อันนี้ก็อันนี้เป็นเรียกเรียกว่าในแง่ broad emerging market และการภาพรวมของตลาด emerging เนาะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้ากลับมาดูเฉพาะบ้านเรา
บ้านเรา อา ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มีทิศทางการซื้ออย่างชัดเจนเหมือนเหมือนตลาดใหญ่ๆนะถ้าดูเรียกว่าภาพทางด้านขวาเนี่ยมูลค่าซื้อขายของตามกลุ่มนักลงทุนของ
อืม
SET เองเนี่ยก็เส้นเรียกว่าชาร์ตสีส้มเนี่ยก็เป็นกลุ่มนักลงทุนต่างชาติไปเยอะในช่วงปลายเดือนเนาะแล้วก็อาจจะมีแบบกลับมาซื้อบ้างประปรายเนาะไม่ได้มีแล้วก็ขายแล้วก็ซื้อไม่ได้มีทิศทางชัดเจนนะก็บ้านเราเนี่ยเรียกว่าหนึ่งก็คือไม่ได้มี
ค่ะ อืม
sector ที่มีความน่าสนใจเหมือนอาจจะเป็นกลุ่มอย่างเช่นเกาหลีหรือว่า
อา
H-share ที่มีเทคโนโลยี
ค่ะ
อยู่ในนั้นก็มันก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยในภาพรวมเนี่ยยังยังไม่ได้มี Fund Flow ไหลเข้ามาในใน SET Index มากนักนะฮะ
อืม ค่ะ โอเคค่ะ อ่ะ ได้เห็น flow ที่มีความ movement นะคะ ทั้งในฝั่งของ emerging market ด้วยนะคะ รวมถึงในฝั่งของไทยด้วยนะคะ เพื่อเราได้ได้ประเมินกันในรอบสัปดาห์นี้สำหรับทิศทางของการลงทุนตาม flow ของรายใหญ่นั่นเอง ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณแชมป์ด้วยนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ